ครับเดี๋ยววันนี้มาพบกับช่อง CTF Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า จะเป็นรอกอะไรนะครับ ปี 2022 นะครับ ครับผมเอามาแกะกันเลยนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรอกนะครับ เรียวโกะนะครับ เรียวโกะ นี่ครับซ้ายนะครับผม เรียวโกะหมุนซ้ายนะครับ ในกล่องก็จะนี่นะครับเป็น สลักชื่อไว้นะครับเรียวโกะนะครับจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ซีลนะครับรุ่นซีลนะครับ150นะครับผม หมุนซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับ น้ำหนักนะครับ183 กรัมนะครับ ลูกปืน 10+1 นะครับผมกำลังเบรกก็จะมี6กิโลนะครับได้6กิโลนะครับผม เราไปดูข้างในเลยนะครับ นี่ครับผม นี่คือตัวรอกนะครับ อันนี้ก็จะมีสปูนตื้นสปูนมาให้แถมมาให้1อันนะครับที่ใส่มาก็เป็นสปูนตื้นนะครับ นี่ดูรอกนะครับ เนี่ยนะครับผม ความลื่นนะครับลื่นโอเคอยู่ โอเคครับลื่น น็อปเป็นน็อปแต่งมาให้แล้วนะครับ ผมว่ามันคล้ายๆกับ G-Max นะครับ คล้ายทรงคล้ายๆกันนะครับ นี่นะครับ แต่อันเนี้ยเขาแถมตะปูนตื้นมาให้1อัน1ลูกนะครับ ตรงด้านข้างนะครับตรงฝาปรับหน่วงนะครับฝาแม่เหล็ก ก็จะเป็นสัญลักษณ์ชิลนะครับ150 150คือหมุนซ้ายนะครับ ลื่นอยู่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับ ของเรียวโกะนะครับ เรียวโกะ นี่นะครับ กำลังเบรก ตรงนี้ไม่มีบอกไว้นะครับ อ๋อมีตรงนี้นะครับผม กำลังเบรกก็เป็น 7.3.1 นะครับ กำลังเบรกนะครับ สาย 0.8 นะฮะได้180นะครับ สายเบอร์ 1 นะครับ 1.0 ใส่ได้150นะครับ 1.5 นะครับเขาเขียนไว้แค่ 1.5 นะฮะ ได้120 เมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ เพราะว่าโอเคฮะน้ำหนักเบาอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองชั่งดูนะครับว่าน้ำหนัก ตรงตามที่เขาบอกไหมนะครับ ข้างกล่องเขาบอกว่า183 กรัมนะครับผมจะลองชั่งดูนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราลองมาชั่งดูนะครับว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับ นะครับ น้ำหนักชั่งได้180ยังไม่นิ่ง187 กรัมนะครับ นี่เขาเขียน183นะครับ อาจจะชั่งตอนที่ว่ายังไม่ได้ใส่สปูลหรือเปล่านะครับ188นะครับ แล้วเราลองมาแกะสปูลออกนะครับเราลองมาชั่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนถ้าจะแกะสปูลออกนะครับก็จะต้องเป็นตรงข้างล่างนี้นะครับมันจะมีคำว่า ล็อกนะครับ เราดันมาข้างล่างนะครับ ดันมานะครับแล้วก็เปิดตรงๆ เปิดออกมาตรงๆนะครับนี่ครับ นี่นะครับอันนี้เป็นสปูลนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชั่งสปูลก่อนดีกว่านะครับว่ากี่กรัม สปูลนะครับ สปูล8กรัมนะครับ น้ำหนัก8กรัม เดี๋ยวเรามาใส่ ลองชั่งสปูลที่เขา เนี่ยสปูลลึกนะครับว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับ สปูลลึก11กรัมนะครับ สปูลลึก11กรัม อันนี้ใส่ไว้นี่ก่อน สปูลลึก11กรัม อันนี้เดี๋ยว ลองมาชั่งเฉพาะตัวรอกนะครับ น้ำหนักนะครับลองดูนะครับ180 180 กรัมนะครับ ที่เขาเขียนว่า183 กรัม อันนี้ผมว่าไม่น่าใช่แล้วล่ะครับ หรือว่าจะช่างผมมันช่างผิดนะครับ แต่ก็ไม่น่าผิดนะครับ180นะครับ ช่างได้180อันนี้เขาบอกว่ามีเวลาปลาลากนะครับจะมีเสียงนะครับเหมือน G-Max นะครับ G-Max ก็มีนะครับ เพราะว่าทรงมันคล้ายๆกันอยู่ เดี๋ยวใส่ไว้ปกตินะครับ อันนี้ดู ฝาปรับหน่วงนะครับฝาปรับหน่วงนะครับตรงแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กเขาให้มา8 เม็ด นะครับ8 เม็ด เคลือบมาเป็นสีดำเลยนะครับตรงนี้ เคลือบมาเป็นสีดำ โอเค อันนี้ สีจะเงาเงานะครับสีเงาเงา นะครับอันนี้ผมจะยังไม่ถอดนะครับ พอมีน้าท่านหนึ่งเขาถอดแล้วก็รีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ผมจะมา ลองรีวิวดูแล้วก็เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับว่า พอใช้ไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค อันนี้เขาจะไม่มี น็อตอยู่ข้างนอกนะครับ เขาจะมีน็อตอยู่ข้างในหมดเลยหลบๆอยู่หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวใส่ไปปกตินะครับ ผมใส่ถูกไหมเนี่ย ถูกละ นี่ครับผม ถือว่าลื่นอยู่นะครับหมุนลื่นนะครับ นะครับหมุนลื่น นะครับสปูนตื้นนะครับ เดี๋ยวลองใส่สปูนลึกดูนะครับ ผมว่าไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะครับอันนี้ลื่นแล้วนะครับ ถ้านะท่านอาจจะไปใส่ลูกปืนซิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้ง นั้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ขนาดลูกปืนนะครับ เพราะมันต้องถอดนี่นะครับ เราลองดูนะครับ มันจะลื่นไหม ล็อกตรงนี้ครับ ลื่นอยู่นะครับ นะครับ โอ้ นี่ปรับหน่วงให้เสียงดังนิดนึงนะครับ อันนี้ปรับเป็นเลข0นะครับ ลื่นเลยนะครับ โอเค ในนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับใบรับประกันไม่มีนะครับ มีแค่ไดอะแกรมนะครับ แล้วก็จะมีถุงใส่รอกหนึ่งอัน แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร ครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ แขนน็อปแต่ง นะครับ ตรงฝาปรับนี้นะครับก็จะมี โลโก้นะครับของซีลอยู่นะครับ ตัวสปูนนะครับก็จะมี ของซีล แต่ตัวนี้เป็นตัวแต่งนะครับไม่มีนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอา G-Max ลองมาเทียบกันดูนะครับ ครับผม อันนี้ผมลองเอา G-Max มาเทียบกันดูนะครับ ในราคาที่ใกล้เคียงกันมากนะครับราคานี้นะครับ นี่ครับแต่กล่องของ G-Max นี่ หรูๆนะครับสวยหรู นะครับ สวยหรู นะครับผม เนี่ยนะครับเทียบกันเลยนะครับ ความใกล้เคียงกันนะครับตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ไปเคียงกันนะครับอันนี้แขนแต่ง ผมว่าเท่ากันนะครับ แขนแต่งนะครับ นี่นะครับ 7.3 รอบเหมือนกันนะครับรอบ 7.3 เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชั่งดูนะครับ อันไหนน้ำหนักเบากว่ากัน ถอดสปูนออกดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้ใส่นี่อยู่ ตัวปิดเปิด ก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้เปิดยากนิดนึง เดี๋ยวนะ ลองเปิดอันนี้นะ นี่นะครับ สักตัวนี้ ครับผม เดี๋ยวเรามาชั่งกันเลยนะครับน้ำหนัก ตัวไหนจะหนักกว่ากัน สูตรแล้วนะครับ อันนี้ของ G-Max นะครับ G-Max 179 นะครับ179 กรัมนะครับไม่รวมสปูนนะครับอันนี้ ลอง Ryoko นะครับ Ryoko Seal 180 กรัมนะครับ ต่างกันแค่1กรัมนะครับ ต่างกันแค่1กรัมเอง ผมว่าโอเคอยู่นะครับ น้ำหนักเบา ดูเทียบกันชัดๆนะครับ โอเค โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้จบจริงๆแล้วครับ โอเคครับ ก็ ถ้ามีอะไรก็สอบถามทางใต้คลิปได้นะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาไปเทสนะครับ ไปเทสแล้วก็ ผลเป็นยังไงตีออกไหมตีเหยื่อได้กี่กรัมอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ